สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวที่ทะเลกันนะคะ พามาชมบรรยากาศสวยๆค่ะ วันนี้เอนะคะ ที่ชายทะเลนะคะ ต้นไม้สวยมากเลยนะคะ ล้มลงมาแบบว่าให้คนได้นั่งพักผ่อนได้เลยเนาะ โอ้โห สวยไหมคะ นี่นะคะ มาเที่ยวตอนเย็นๆนะคะ ทะเลของเรา มีใบไม้ร่วงด้วย โอ้โห สวยนะคะ นี่ชายทะเลนะคะ น้ำลดลงไปแล้วยังไม่ขึ้นมาเนาะ วันนี้ก็พามาชมทะเลนะคะคลื่นสวยๆค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามตอนต่อไปนะคะ วันนี้จะทำคลิปสั้นๆค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย ขอตัวไปเล่นทะเลก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ